ชุดเลี่ยมเดิมปี 21 ครับ นี่สิงห์งาแกะปี 21 สมเด็จงาแกะพิมพ์สามเหลี่ยมหายากนะ ปี 21 เลี่ยมเดิม แล้วก็กุมารทองปี 21 ครับ พิมพ์เล็ก นี่เลี่ยมเดิมทั้งสามชิ้น ออกวัดโฆสิตารามนะ พ่อกวยเสก ปี 21 อ่ะ ลองดูนะ ที่ผมเอามาแบ่งให้วันนี้นะครับ กริบทุกองค์ กริบทุกองค์เลย องค์แรกนี่ ดูสิงห์ครับ อันนี้เราเป็นเลี่ยมเหลืองด้วยนะครับ นี่นะฮะ เป็นเลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ลองดูนะ สภาพคือกรอบไม่แตกไม่ร้าวไม่ลานเลยนะครับ แต่ดูสีดูความเก่าว่าถึงยุคไหมนะ อันนี้ตัวจริงครับ ตัวจริงเสียงจริงเลย นี่ สิงห์มหาอำนาจ สิงห์งาแกะหลวงพ่อกวยนะครับ ปี 21 นี่ โอ้โห นี่ ดูดิ แล้วคือเลี่ยมได้สวย แล้วคือเก็บรักษาดีมากๆนะครับ ได้สภาพนี้นะพี่ๆ แบบนี้บูชาขึ้นคอหรือพกติดตัวก็ได้นะครับ พุทธคุณดีมากๆ ผมบอกเลย ต้องมีสักหนึ่งองค์ครับ ผมบอกเลย สิงห์งาแกะแบบนี้นะ แบบนี้ครับ บูชาผมเอาแค่ 2,500 ขายกัน 3-4 พันนะครับ นะ ประมูลจบกัน 3-4 พันนะ แรง มือใหญ่ๆ มือแรงๆนะ อ่ะ องค์นี้เอาแค่ 2,500 ครับ แล้วเลี่ยมเดิมเลย สวยจัด อ่ะ ไปต่อครับ นี่ สมเด็จงาพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จนั่งบนฐานบัวนะครับ นี่ เป็นพระพุทธฐานบัว เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมซึ่งหายากนะครับ และอันนี้เป็นเลี่ยมเดิมจากวัดเลย นี่ตัวจริง อันนี้เป็นพิมพ์เล็กๆ นี่ลายงาขึ้นชัดเลยเห็นไหมดู นี่ครับ ดูง่าย ดูง่ายมาก อ่ะ เอาเป็นว่าหายากครับพิมพ์นี้ แบ่งบูชา ผมแบ่งส่วนใหญ่ก็ประมาณ 1,700 1,900 นะครับ องค์นี้เอาไว้ ให้แค่องค์เดียวนะครับ เอา 1,200 พอ ใครไวใครได้พี่ นี่ดูดิ ลายชัดขนาดนี้ 1,200 ครับ จะไปหาที่ไหนครับ ใครชอบรีบเลย ไปต่อองค์สุดท้าย กุมารทองปี 21 ครับ อันนี้ก็เลี่ยมเดิมแล้วกรอบเกิบดีหมดเลย คือสภาพดีทั้งสามองค์เลยอันนี้ ตัวอ้วน ตามีเม็ดตาชัดตามตำรานะครับ นี่ โอ้โห แล้วดูดิ แบบว่าไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับ อันนี้คือเก็บดีมากๆ ทั้งสามชิ้นเลย นี่ กุมารทองผมแบ่งอยู่องค์ 1,900 ครับ พิมพ์เล็ก ถ้าพิมพ์ใหญ่ 2,500 อันนี้เลี่ยมเดิมสวยๆเลย ผมเอาไว เอา 1,500 พอ เอา 1,500 พอ นี่ อ่ะ แบ่งสามองค์คุ้มๆครับ สามองค์ ถ้ายกสามองค์ต้องคุ้ม เลี่ยมเดิมปี 21 ทั้งสามชิ้นเลย หมดนี้ 4,200 ยกต้องคุ้ม เอาไป 3,500 พอ นี่ โอ้โห พี่ๆ โคตรถูก ผมบอกเลย สิงห์องค์เดียวก็คุ้มแล้วครับ สิงห์ก็ 3-4 พันแล้วครับ ถ้ามือแรงๆ และอันนี้เลี่ยมเดิม และอันนี้สวยกริบเลยด้วย เป็นเลี่ยมเหลืองอีกนะฮะ องค์เดียวก็คุ้มแล้ว ยกหมดนี้เอาแค่ 3,500 ครับ ใครชอบรีบทักเลย มีแค่นี้นะ ของสวยนะครับ มาไวไปไวเสมอครับ ใครสนใจทักไลน์ได้เลย ผมขึ้นให้ หรือดูใต้คอมเมนต์ก็ได้ วันนี้ สวัสดีครับ